หนึ่งเทคนิคที่จะสามารถสร้างระดับพลังงานของเศรษฐีในตัวคุณได้ครับ เศรษฐีเนี่ยหรือว่าคนที่รวยคนที่สำเร็จเนี่ยเขาจะมีระดับพลังงานบางอย่าง ซึ่งสามารถทำให้เขาทำทุกอย่างแล้วรู้สึก flow ในชีวิตได้ เคล็ดลับนั่นคือการใส่ meaning ครับ คือเหตุการณ์ในเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่มี meaning ใส่เข้าไปในตัวของมันเอง หน้าที่คุณคือใส่ meaning ให้กับมัน มนุษย์เป็นเครื่องจักรที่พร้อมจะใส่ story หรือ meaning เข้าไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอ สมมุติว่าคุณโทรมาหาคนคนหนึ่งเขาไม่รับโทรศัพท์คุณ คุณใส่ meaning เข้าไปแล้วสงสัยเขาน่าจะเกลียดแล้วแหละ สงสัยเขาน่าจะรำคาญแล้วแหละนี่คุณใส่ meaning เข้าไปแล้วนะ แต่คุณอาจจะใส่ meaning ใหม่ก็ได้บอกว่าเฮ้ยนี่เขาอาจจะไม่ว่างอาจจะติดธุระตอนนี้เขาอาจจะขายดีมาก อาจจะคุยกับลูกค้าอยู่ อาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือก็ได้ นี่คือการใส่ meaning ใหม่เข้าไป ผมบอกไม่ได้นะฮะว่า meaning ไหนถูก meaning ไหนผิด ผมไม่สามารถไปสืบได้ว่า meaning จริงแล้วเขาอาจจะเกลียดคุณจริงๆ หรือเขาอาจจะไม่ว่าง แต่ผมบอกเลยว่า meaning ไหนเป็นประโยชน์กับคุณ meaning ไหนให้พลังงานกับคุณ วันนี้คุณเดินออกไปนอกถนนใช่ไหมคุณอาจจะเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุน้อยๆขับรถซุปเปอร์คาร์มาคุณบอกโอ้ไอ้นี่ขี้โกงเขาแน่นอนเลยไอ้นี่น่าจะทำธุรกิจสีเทาแน่ๆเลยมีปัญญาขับรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้ ถ้าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่นี่คือ meaning นะถ้าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าคุณนี่จะทำธุรกิจสีเทาจริงก็ได้แต่ meaning ที่คุณให้มัน support ตัวคุณเองทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นหรือเปล่าผมก็จะคิดในใจแล้วโอ้มันจะรวยได้มันทำธุรกิจสีเทาอะธุรกิจสีขาวคงรวยไม่ได้งั้นกูเลือกยอมเป็นคนดีที่ไม่รวยเห็นไหมพอ meaning ใส่ปุ๊บ energy คุณ drop แต่ถ้าคุณเปลี่ยน meaning ใหม่สมมุติว่าคุณเจอรถคนหนึ่งขับรถซุปเปอร์คาร์มาโอ้อายุน้อยโอ้ดีนะเดี๋ยวนี้คนอายุน้อยๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ดูดิโอกาสมันอยู่รอบข้างเดี๋ยวนี้คนอายุน้อยไม่ต้องมีต้นทุนสามารถสำเร็จเห็นปะคุณให้ meaning นี้เข้าไปพอคุณให้ meaning นี้เข้าไปเสร็จปุ๊บคุณรู้สึกมีกำลังใจเฮ้ยอย่างนั้นฉันก็สามารถสำเร็จได้ดูสิคนที่มีต้นทุนอายุยังน้อยไม่จำเป็นต้องผ่านประสบการณ์ผ่านพัฒนามาก็สามารถรวยได้น่าจะเป็นประโยชน์เห็นปะพอคุณให้อีก meaning หนึ่งพลังงานคุณเปลี่ยนไหมพลังงานคุณเปลี่ยนคุณอยากที่จะทำงานมากขึ้นอยากจะออกมาไลฟ์อย่างไรขายของออนไลน์จะหาช่องทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณอยากสำเร็จเร็วคุณจะต้องสามารถรักษาระดับพลังงานแบบเศรษฐีได้นั่นคือคุณจะต้องปรับ meaning ที่คุณให้กับสิ่งต่างๆผมไม่ได้บอกว่าปรับ meaning ไหนถูกหรือผิดแต่ meaning ไหนเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่ากันถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดติดตามที่ @banksupakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ